สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอโครงงานเครื่องฟอกอากาศนะคะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้คือ ในยุคปัจจุบันปัญหามลพิษทางอากาศถือเป็นหนึ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์อย่างชัดเจนโดยอย่างยิ่งฝุ่นละออง ซึ่งสามารถพบทั้งในกลางแจ้งและในอาคาร ฝุ่นละอองมีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดใหญ่ที่เห็นด้วยตาเปล่าไปจนถึงขนาดเล็ก เช่น PM 2.5 ซึ่งสามารถเล็ดลอดเข้าระบบทางเดินหายใจ และสะสมในปอดได้ง่าย ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง จากปัญหาดังกล่าวจึงมีแนวคิดในการจัดทำโครงงานการประดิษฐ์เครื่องฟอกอากาศเพื่อลดฝุ่นละอองในห้องเรียนขึ้นมาโดยจุดมุ่งหมายเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองในห้องเรียน ด้วยการสร้างอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงต้นทุนต่ำและสามารถหาอุปกรณ์วัสดุได้ง่าย เช่น พัดลมตั้งโต๊ะ กล่องบรรจุภัณฑ์และแผ่นกรอง จุดประสงค์ 1. สร้างเครื่องฟอกอากาศต้นทุนต่ำและสามารถใช้งานได้จริงภายในห้องเรียน 2. ศึกษาและพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ 3. ศึกษาจัดทำโครงงานประดิษฐ์เครื่องฟอกอากาศตั้งแต่ขั้นวางแผนออกแบบ ขั้นการทดลอง และขั้นประเมินผล
วัสดุและอุปกรณ์ 1. พัดลมตั้งโต๊ะ 2. ถังพลาสติก 3. แผ่นกรอง 4. เทปกาว 5. กรรไกร 6. ปืนกาวและกาวร้อน 7. ฟองน้ำ 8. ถ่าน 9. ปลั๊กไฟ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการจัดทำโครงงานนะคะ มี 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาปัญหาและรวบรวมข้อมูลค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับปัญหาฝุ่นละอองในห้องเรียน สาเหตุและผลกระทบต่อสุขภาพ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการกรองอากาศ หลักการทำงานของเครื่องกรองอากาศ และวัสดุที่สามารถนำมาใช้แทนแผ่นกรอง HEPA ได้ค่ะ 2. ออกแบบและวางแผนการสร้างเครื่องกรองอากาศ ออกแบบโครงสร้างเครื่องกรองอากาศแบบง่ายโดยใช้พัดลมตั้งโต๊ะ และแผ่นกรอง วาดแบบร่างของเครื่องกรองอากาศ และวางแผนการประกอบ 3. จัดหาวัสดุอุปกรณ์ จัดหาพัดลมตั้งโต๊ะ กล่องกระดาษหรือกล่องพลาสติก แผ่นกรอง เทปกาว กรรไกร และกาวร้อน 4. ประกอบและสร้างเครื่องกรองอากาศ ประกอบเครื่องกรองอากาศตามแบบที่ออกแบบไว้ ทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้างและการยึดติดของวัสดุค่ะ 5. ทดสอบและเก็บข้อมูล ทดลองเปิดใช้งานเครื่องกรองอากาศในห้องเรียน สังเกตและบันทึกผล เช่น ปริมาณฝุ่นที่จับในแผ่นกรอง ระยะเวลาในการใช้งาน และประสิทธิภาพของเครื่องกรอง 6. วิเคราะห์ผลและแก้ไขปัญหา วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากทดสอบเพื่อดูว่าเครื่องสามารถลดฝุ่นได้มากน้อยเพียงใด ปรับปรุงหรือแก้ไขปัญหาที่พบในการทดสอบ และสุดท้ายนะคะ 7. สรุปผลและเขียนรายงาน สรุปผลการดำเนินโครงงาน ปัญหาที่พบและข้อเสนอแนะ เขียนรายงานโครงงาน และจัดทำเอกสารประกอบค่ะ
ที่ได้จากการดำเนินงาน จากการทดลองใช้งานจริง เครื่องกรองอากาศที่สร้างขึ้นสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองในห้องเรียนได้อย่างน่าพอใจ มีข้อดีคือ ซ่อมบำรุงและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ได้รับจากโครงงาน โครงงานนี้ไม่เพียงแค่ช่วยแก้ปัญหาฝุ่นในห้องเรียน แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกันของผู้จัดทำ รวมถึงเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
เออเนี่ยมันเป็นฝุ่นน้อยๆเห็นไหม